ครับก็มาดูวิธีการเซตกล่องใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับผม กล่องรุ่นนี้ ใช้กับ TeamSpeak สาม นะครับ ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ เราไม่ต้องใช้คอมนะครับ อ่านะครับ มาดูวิธีเซตนะครับ อ่า ก่อนที่ท่านจะ Connect เข้าตัวเซิร์ฟเวอร์เรามาเซตค่ากันก่อนนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปประแจไขว้ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ นะครับ use use push to talk ตัวนี้นะครับ ให้เราปล่อยว่างนะครับ ไม่ต้องไปติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับผม แล้วทีนี้เราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ Voice Activation Level ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ประมาณกึ่งกลางนี่แหละประมาณนี้นะครับ นะครับ เลื่อนเสร็จนะครับ เราก็กด save นะครับ กด save แล้วทีนี้ก็เข้ามาตรง voice volume ตรงนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ผมเลื่อนไว้เกือบสุดนะครับ เกือบสุด สมาร์ทโฟนบางเครื่องอาจแตกต่างกันบ้างนะครับผม เลื่อนเสร็จนะครับ เราก็ กด save นะครับ แล้วทีนี้ เราก็เข้ามาที่ audio setting นะครับ ส่วน ของ playback นะครับ ให้เราเลือกเป็น Music นะครับ Record นะครับ เราเลือกเป็น Default นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น สี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม เหมือนกันทั้งสองนะครับ ตรงนี้ก็ สี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ เหมือนกันนะครับ เลือกเสร็จก็กด save นะครับ อ่านะครับ แล้วทีนี้เราก็ ออกไปจากเมนูตัวนี้นะครับ ครับ แล้วทีนี้เราก็ connect เข้าไปในตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ครับ เมื่อ connect เข้ามาตัวเซิร์ฟเวอร์ทีนี้เราทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ห้องทดสอบนะครับ นะครับ แล้วผมจะ ใช้ตัววิทยุสื่อสาร ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนตัวนี้เป็นตัวรับ ครับ ใช้สมาร์ทโฟนเป็นตัวรับ นะครับผมใช้ วิทยุสื่อสารตัวนี้กดเข้าไปนะครับผม test หนึ่งสองสามสี่ห้า test นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า test หนึ่งสองสามสี่ห้า test test หนึ่งสองสามสี่ห้า test หนึ่งสองสามสี่ห้า test หนึ่งสองสามสี่ห้า test นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และทีนี้ เราก็มา test จาก สมาร์ทโฟนนะครับ ให้ไปออกวิทยุสื่อสารนะครับ ใช้สมาร์ทโฟนตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปออกวิทยุสื่อสารนะครับผม ครับนะครับ ลองดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ test หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า test หนึ่งสองสามสี่ห้า test นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะสะท้อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่วางอยู่ใกล้กันนะครับ มันใกล้กันนะครับ จะมีการสะท้อน นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า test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  นะครับ การทำงานก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ วิธีการเซตก็ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่ Connect เข้าตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องเซตค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะ Connect เข้ามานะครับ ก็ จบการแนะนำแค่นี้ครับ